สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ที่มีประสบการณ์ดูแลผู้สูงวัยมากกว่า 20 ปี วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตของผู้สูงวัย 8 สูตรบำรุงวัยเก๋าที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพดีและอายุยืนยาว คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนอายุ 80 ยังดูกระฉับกระเฉง ในขณะที่บางคนอายุแค่ 60 กลับดูอ่อนแอและเจ็บป่วย คำตอบอยู่ที่วิธีการดูแลตัวเองในแต่ละวัน และวันนี้ผมจะเผยความลับที่ค้นพบจากการดูแลผู้ป่วยหลายพันราย ลองมาดูกรณีของคุณลุงสมศักดิ์วัย 72 ปี ที่มาพบผมเมื่อ 6 เดือนก่อน ด้วยอาการอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ และน้ำหนักลด คุณลุงบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกหมดแรง ไม่มีกำลังจะทำอะไร แค่เดินขึ้นบันไดสองขั้นก็เหนื่อยแล้ว หลังจากภรรยาเสียชีวิตไป2 ปี และลูกๆแยกย้ายไปทำงานต่างจังหวัด คุณลุงต้องอยู่คนเดียว การกินอยู่ไม่เป็นเวลา ไม่ได้ออกกำลังกาย แต่หลังจากที่คุณลุงได้นำ8สูตรที่ผมจะแบ่งปันนี้ไปปฏิบัติเพียง 3 เดือน เขากลับมาพบผมด้วยรอยยิ้ม เดินได้คล่องแคล่ว น้ำหนักกลับมาปกติ และที่สำคัญคือมีความสุขกับการใช้ชีวิตอีกครั้ง สูตรที่ผมจะแบ่งปันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารการกินหรือการออกกำลังกายธรรมดา แต่เป็นวิธีการดูแลตัวเองแบบองค์รวม ที่ครอบคลุมทั้งร่างกาย จิตใจ และการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งผมได้พัฒนาขึ้นจากการผสมผสานความรู้ทางการแพทย์ การที่เราจะเข้าใจว่าทำไม 8 สูตรนี้ถึงสำคัญ เราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเมื่อเราอายุมากขึ้น เมื่ออายุ 60 ปีขึ้นไป ร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง มวลกล้ามเนื้อลดลง กระดูกบางลง ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง และที่สำคัญคือการเผาผลาญอาหารช้าลง แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมจำนนต่อความชรา จากการศึกษาวิจัยพบว่า 70% ของการเสื่อมถอยของร่างกาย เกิดจากวิถีชีวิตไม่ใช่อายุที่มากขึ้น นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะชะลอความชราได้ถึง 70%ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต สูตรแรกที่สำคัญที่สุดคือเรื่องโภชนาการ ผมเรียกว่า สูตรอาหารสมดุลชีวิต คุณลุงสมศักดิ์เองตอนแรกก็กินแต่อาหารสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพราะสะดวก แต่นั่นทำให้ร่างกายขาดสารอาหารสำคัญ ผมแนะนำให้คุณลุงแบ่งจานอาหารเป็น 4 ส่วน ผักหลากสี 2 ส่วน โปรตีนคุณภาพดี 1 ส่วน และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน 1 ส่วน พร้อมกับเพิ่มอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น ปลาเล็กปลาน้อย เต้าหู้ และนม เพื่อป้องกันกระดูกพรุน สูตรที่ 2 คือการออกกำลังกายแบบ 3 ประสาน ประกอบด้วยการเดินเร็ว 30 นาทีต่อวัน การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยยางยืด หรือการยกน้ำหนักเบาๆ และการฝึกการทรงตัวเพื่อป้องกันการหกล้ม คุณลุงสมศักดิ์เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการเดินรอบหมู่บ้านทุกเช้า ค่อยๆ เพิ่มระยะทางและความเร็ว หลังจากทำได้สักพัก ก็เริ่มไปร่วมกลุ่มออกกำลังกายผู้สูงอายุ ที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน ที่นั่น คุณลุงได้พบเพื่อนใหม่ที่มีเป้าหมายเดียวกัน สูตรที่ 3 คือการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ ปัญหาการนอนไม่หลับเป็นเรื่องที่พบบ่อยในผู้สูงวัย แต่น้อยคนจะรู้ว่าการนอนหลับที่ดีเป็นกุญแจสำคัญในการชะลอวัย ผมแนะนำให้คุณลุงสร้างกิจวัตรก่อนนอน เช่น ดื่มนมอุ่นๆ หลีกเลี่ยงจอมือถือก่อนนอน และทำสมาธิสั้นๆ 10 นาที สูตรที่ 4 คือการสร้างความสัมพันธ์ทางสังคม งานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่มีเครือข่ายสังคมที่ดี มีอายุยืนกว่าผู้ที่โดดเดี่ยว ผมจึงแนะนำให้คุณลุงเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุในชุมชน ที่นั่นมีกิจกรรมหลากหลาย ตั้งแต่การทำอาหาร งานฝีมือไปจนถึงการเรียนใช้สมาร์ทโฟน คุณยายวัย 75 ปี ท่านหนึ่งที่ผมดูแล เล่าให้ฟังว่า หมอคะ หลังจากที่หลานสอนใช้วิดีโอคอล ชีวิตเปลี่ยนไปเลย ได้เห็นหน้าลูกหลานทุกวัน ไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป นี่คือตัวอย่างที่ดีของการใช้เทคโนโลยีเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับครอบครัว สูตรที่ 5 คือการฝึกสมองอย่างสม่ำเสมอ สมองก็เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้ ยิ่งแข็งแรง ผมแนะนำให้ทำกิจกรรมที่ท้าทายสมอง เช่น เล่นเกมปริศนา เรียนภาษาใหม่ หรือฝึกเล่นดนตรี คุณลุงสมศักดิ์เลือกที่จะเรียนวาดรูป และเขาบอกว่ามันช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และมีสมาธิมากขึ้น งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าผู้สูงอายุที่ทำกิจกรรมกระตุ้นสมองอย่างสม่ำเสมอ มีความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมลดลงถึง 47% เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ทำกิจกรรม สูตรที่ 6 คือการจัดการความเครียดและสุขภาพจิต ความเครียดเรื้อรังส่งผลเสียต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้เจ็บป่วยง่าย ผมแนะนำให้คุณลุงสมศักดิ์ฝึกเทคนิคการหายใจแบบง่ายๆ ที่เรียกว่า 478 คือหายใจเข้า 4 วินาที กลั้นไว้ 7 วินาที และหายใจออก 8 วินาที ทำวันละ 3-4 ครั้ง นอกจากนี้ การทำสวน การเลี้ยงต้นไม้ก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียดได้ดี คุณลุงเริ่มปลูกผักสวนครัวในกระถาง นอกจากได้ผักปลอดสารพิษแล้ว ยังรู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นต้นไม้เติบโต สูตรที่ 7 คือการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอ หลายคนมักรอจนมีอาการก่อนไปพบแพทย์ แต่การตรวจสุขภาพประจำปีช่วยให้เราพบปัญหาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง อายุ 68 ปี ที่ไม่เคยตรวจสุขภาพเลย จนกระทั่งมีอาการหนักจึงมาพบว่าเป็นเบาหวานระยะรุนแรง ต้องใช้เวลารักษานานกว่าจะควบคุมได้ ต่างจากคุณลุงสมศักดิ์ที่ตรวจพบภาวะก่อนเบาหวานตั้งแต่เนิ่นๆ และสามารถควบคุมได้ด้วยการปรับพฤติกรรม สูตรสุดท้าย สูตรที่ 8 คือการใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันมากมายที่ช่วยดูแลสุขภาพ ตั้งแต่แอปนับก้าวแอปเตือนกินยา จนถึงแอปที่ช่วยติดตามค่าความดัน น้ำตาลในเลือด ผมสอนให้คุณลุงสมศักดิ์ใช้แอปพื้นฐานเหล่านี้ และเขาบอกว่ารู้สึกมั่นใจขึ้นมาก เพราะสามารถติดตามสุขภาพของตัวเองได้ ที่น่าสนใจคือ เมื่อคุณลุงสมศักดิ์นำ8สูตรนี้ไปปฏิบัติ ผลลัพธ์ที่ได้เกินความคาดหมาย ไม่เพียงแต่สุขภาพร่างกายดีขึ้น แต่ยังพบว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้น มีเพื่อนใหม่ มีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นทำทุกวัน คุณลุงเล่าให้ฟังว่า หมอครับ ตอนแรกผมคิดว่าการเป็นผู้สูงอายุ คือการรอวันสุดท้ายของชีวิต แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ผมยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะ ยังมีความสุขให้ค้นพบอีกมาก จากประสบการณ์ของผมการดูแลผู้สูงอายุมากกว่า 20 ปี ผมเห็นว่าคนที่มีอายุยืนและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ได้เป็นเพราะยีนดีหรือโชคช่วยเท่านั้น แต่เป็นเพราะพวกเขาเลือกที่จะดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ 8 สูตรที่ผมแบ่งปันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพง ไม่ต้องกินยาเสริมมากมาย แต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความสม่ำเสมอ เริ่มทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆ สร้างนิสัยที่ดี และที่สำคัญคือต้องทำด้วยความสุข ก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของแต่ละสูตร คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก และบอกด้วยว่าคุณอยากให้ผมอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสูตรไหนเป็นพิเศษ ในตอนต่อไป ผมจะอธิบายรายละเอียดเชิงลึกของแต่ละสูตร พร้อมเทคนิคปฏิบัติที่ใช้ได้จริง โดยเฉพาะสูตรเรื่องโภชนาการและการออกกำลังกายที่หลายท่านให้ความสนใจ เรามาดูกันว่าทำไมการรับประทานอาหารแบบสี่ส่วนถึงสำคัญเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายต้องการโปรตีนมากขึ้นเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ แต่ความอยากอาหารกลับลดลง นี่คือเหตุผลผู้สูงอายุหลายคนมีภาวะขาดสารอาหาร การแบ่งจานเป็นสัดส่วนช่วยให้แน่ใจว่าได้รับสารอาหารครบถ้วนสำหรับผัก ผมแนะนำให้เลือกผักหลากสี เพราะสีต่างๆ บ่งบอกถึงสารต้านอนุมูลอิสระที่แตกต่างกัน เช่น ผักสีเขียวมีวิตามินเค ผักสีส้มมีเบต้าแคโรทีน ผักสีม่วงมีแอนโทไซยานิน ซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ส่วนโปรตีนให้เลือกปลา ไข่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน และถั่วเมล็ดแห้ง คุณลุงสมศักดิ์เริ่มกินปลาทูทุกวัน เพราะนอกจากโปรตีนแล้วยังได้แคลเซียมจากก้างปลา และไขมันดีที่ช่วยบำรุงสมอง คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่นข้าวกล้อง ธัญพืช มันเทศ ให้พลังงานที่คงที่กว่าข้าวขาวหรือขนมหวาน และยังมีใยอาหารที่ช่วยระบบขับถ่าย ลดความเสี่ยงของโรคลำไส้ เรื่องการออกกำลังกาย หลายคนกลัวว่าจะหักล้มหรือบาดเจ็บ แต่ความจริงคือการไม่ออกกำลังกายอันตรายกว่า เพราะกล้ามเนื้อจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ ผมแนะนำให้เริ่มจากการเดิน เพราะเป็นการออกกำลังกายที่ปลอดภัยที่สุด คุณยายท่านหนึ่ง อายุ 82 ปีเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกเดินได้แค่ 5 นาทีก็เหนื่อย แต่พอทำต่อเนื่องทุกวัน ตอนนี้เดินได้ครึ่งชั่วโมงสบายๆ และยังรู้สึกกระปรี้กระปร่าขึ้นมาก การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็สำคัญไม่แพ้กัน ผมแนะนำให้ใช้ยางยืดออกกำลังกาย เพราะปลอดภัยและควบคุมแรงต้านได้ง่าย เริ่มจากท่าง่ายๆ เช่น การยกแขนยืดขา ทำวันละ 10-15 ครั้ง 2-3 เซต ส่วนการฝึกการทรงตัว เราสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน เช่น การยืนขาเดียว เริ่มจาก ก็10 วินาที ค่อยๆ เพิ่มเวลาหรือการเดินต่อเท้าเป็นเส้นตรง ทำในที่ปลอดภัย คุณลุงสมศักดิ์เล่าว่าหลังจากออกกำลังกายสม่ำเสมอ 3 เดือน รู้สึกว่าการทรงตัวดีขึ้นมาก เดินได้คล่องแคล่ว ไม่กลัวล้มเหมือนแต่ก่อน และที่สำคัญคือนอนหลับดีขึ้น เรื่องการนอน ผมมีเทคนิคง่ายๆที่เรียกว่ากฎ3ห้าม คือ 1. ห้ามดูจอมือถือหรือทีวีก่อนนอน 1 ชั่วโมง 2. ห้ามดื่มกาแฟหรือชาหลังบ่าย 2 โมง 3. ห้ามงีบกลางวันนานเกิน 30 นาที แทนที่จะดูจอ ลองฟังเพลงเบาๆ อ่านหนังสือหรือทำสมาธิ ผมแนะนำให้คุณลุงฟังเพลงคลาสสิกเบาๆ ก่อนนอน และเขาบอกว่าช่วยให้ผ่อนคลายได้ดีมาก การสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมก็สำคัญ งานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่มีเพื่อนสนิท 3-4 คน ที่พบปะพูดคุยกันเป็นประจำ มีอายุยืนกว่าคนที่แยกตัวอยู่คนเดียว ผมจึงแนะนำให้คุณลุงเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุ ที่ชมรมนอกจากได้ออกกำลังกายร่วมกันแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่น การสอนทำอาหารเพื่อสุขภาพ การฝึกงานฝีมือ และที่สำคัญคือได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน คุณลุงเล่าว่าได้เพื่อนใหม่หลายคน และรู้สึกว่าชีวิตมีสีสันมากขึ้น การฝึกสมองก็เป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ผมแนะนำให้ทำกิจกรรมที่ท้าทายความคิด อย่างน้อยวันละ 30 นาที เช่น เล่นเกมปริศนา ซูโดกุ หรือฝึกภาษาใหม่ๆ คุณยายท่านหนึ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษผ่านแอปในมือถือ เพื่อจะได้คุยกับหลานที่เรียนอยู่ต่างประเทศ เรื่องการจัดการความเครียด ผมพบว่าการทำสวนเป็นกิจกรรมที่ดีมาก นอกจากได้ออกกำลังกายเบาๆแล้ว การได้เห็นต้นไม้เติบโต ได้สัมผัสธรรมชาติ ยังช่วยลดความเครียดได้ดี คุณลุงสมศักดิ์เริ่มจากการปลูกผักสวนครัวในกระถาง ตอนนี้มีผักสดๆกินทุกวัน การตรวจสุขภาพประจำปี ควรครอบคลุมการตรวจพื้นฐานที่สำคัญ เช่น ความดันโลหิต น้ำตาลในเลือด ไขมัน การทำงานของไต และการคัดกรองมะเร็งที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ ยังลืมตรวจสุขภาพฟันและสายตาด้วยสำหรับการใช้เทคโนโลยี ผมแนะนำให้เริ่มจากแอปพื้นฐานที่ใช้งานง่าย เช่น แอปนับก้าว แอปเตือนกินยา และแอปวิดีโอคอล คุณลุงสมศักดิ์บอกว่า การได้เห็นหน้าลูกหลานทุกวันผ่านวิดีโอคอลทำให้รู้สึกอบอุ่นและมีความสุขมาก ทั้ง 8 สูตรนี้ทำงานร่วมกันเป็นระบบ เปรียบเหมือนฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนสุขภาพที่ดี การกินอาหารที่ดีให้พลังงานในการออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยให้นอนหลับดี การนอนหลับดีช่วยให้สมองปลอดโปร่ง การมีสังคมที่ดีช่วยลดความเครียด และวงจรดีๆ ก็จะดำเนินต่อไป ผมอยากย้ำว่าไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกันในครั้งเดียว เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายก่อน อย่างคุณลุงสมศักดิ์เริ่มจากการเดินวันละ 10 นาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น 30 นาที เริ่มจากปลูกผักชีในกระถางเล็กๆ แล้วค่อยๆ ขยับขยายเป็นสวนผักเล็กๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้เมื่อทำอย่างต่อเนื่องจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ คุณลุงสมศักดิ์เป็นตัวอย่างที่ดี จากคนที่แทบไม่มีแรงเดิน กลายเป็นคนที่กระฉับกระเฉง มีความสุข และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ในชมรมผู้สูงอายุ ที่สำคัญคือ อย่าคิดว่าอายุมากแล้วสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ผมมีคนไข้อายุ 85 ปี เพิ่งเริ่มเรียนวาดรูป อายุ 78 ปี เริ่มเรียนโยคะ อายุ 82 ปี เริ่มใช้สมาร์ทโฟน ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้เสมอ การมีอายุยืนอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของการเลือกและการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ 8 สูตรที่ผมแบ่งปันนี้ไม่ใช่ความลับที่ซับซ้อน แต่เป็นหลักการพื้นฐานที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้ผล ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีดูแลตัวเองหรือคนที่คุณรัก ลองเริ่มจากสูตรที่คุณคิดว่าทำได้ง่ายที่สุดก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มสูตรอื่นๆ ตามความพร้อม เชื่อผม ในฐานะแพทย์ที่ดูแลผู้สูงอายุมานาน การลงทุนกับสุขภาพ คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด และไม่มีคำว่าสายเกินไป